สวัสดีค่ะทุกคนKanGaนะคะ วันนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีสำโรงนั่นเองค่ะ ทุกคนรู้ไหมว่าวันนี้เราจะพาทุกคนไปไหน เนื่องจากว่าวันที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมา มันเกิดเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุด ในประวัติศาสตร์ไทยขึ้นด้วยทุกคน ซึ่งก็คือคุณซอนโฮมาประเทศไทยเย้ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ เลยจะพาทุกคนเข้ากรุงเทพกันค่ะ เพราะว่าพอคุณซอนโฮมาไทยใช่ปะก็แบบมีโปรเจกต์ตามบ้านต่างๆที่แบบ ขึ้นมา ใช่ ซึ่งเราก็จะพาทุกคนไปเก็บโปรเจกต์กันค่ะ ซึ่ง วันนี้เราจะไปอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ที่นะคะ จะเป็นที่ไหนบ้าง ตามไปกันเลยค่ะจ้า นะคะเราก็มาถึงกันแล้วนะคะที่ Terminal 21 นั่นเองค่ะ ซึ่ง จออยู่ตรงด้านหลังของเราแล้ว นี่เราจะแพนกล้องให้ดูโอนมาแล้วเห็นไหมข้างหลังเรา นายคิมซอนโฮชี มาแล้ว นี่ทุกคนตอนนี้เรามาเยือนตรงที่เมื่อวานนี้คุณซอนโฮยืนอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราจับพลัดจับผลูมากันที่ศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเขากำลังมี นิทรรศการชุดฮันบกค่ะ ใช่ เป็นช่วงตั้งแต่วัน นี้จนถึงวันที่ 25 เมษายนนะ ถ้าสมมติว่าใครแบบมาเทอร์มินอลก็สามารถมาแวะมาที่นี่ได้ เราจะไปเปลี่ยนชุดฮันบกกันค่ะ ไปเร็วทาดาทุกคนตอนนี้นะคะ เราใส่ชุดฮันบกเรียบร้อยแล้ว ทาดาตอนนี้ เราใส่หมวกมาด้วย เพราะว่า รู้สึกว่ามันโล่งๆหัว ใช่ทุกคนมีจริงๆมีชุดฮันบกให้เลือกหลากหลายรูปแบบเลย ถ้าสมมติว่าทุกคน มาเทอร์มินอลมาตามป้ายคุณซอนโฮแล้วก็สามารถมาลองใส่ชุดฮันบกที่นี่ได้ฟรีด้วยนะคะ ไปถ่ายรูปกัน ตอนนี้นะคะเราเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งแล้ว แล้วเรากำลังตอนนี้เราขึ้นมาชั้น 3 นะคะ มาดูนิทรรศการข้างบนกัน เดี๋ยวเราพาทุกคนดูกันไปดูกันเลย ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถมาเที่ยวได้นะคะ ที่ศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีการจัดนิทรรศการชุดฮันบกประมาณถึงวันที่ 25 เมษายน ใช่ อื่นๆ ก็น่าจะมีกิจกรรมอื่นๆตามมา ใช่ ก็ต้องรอติดตามกันค่ะ อยู่ที่สถานีอโศกนะคะ ก็มากันได้ เดี๋ยวเราจะไปตาม ป้ายคุณซอนโฮกันต่อแล้ว โอเคทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่สยามพารากอนแล้ว โอเค ข้างบน ใช่ เออ <laughs> เมื่อกี้เราเดินเข้าไปหา น้ำตก ตอนนี้เรากำลังจะไปเริ่มต้นภารกิจตอนบ่ายของเรา นั่นก็คือ ถ่ายกับป้ายพารากอนนั่นเอง ใช่แล้วค่ะ อันนี้เป็นป้ายโปรเจกต์จาก We Love Kim Son Ho Thailand ค่ะ ไปดูกันเลยจะเป็นยังไง อันนี้เป็นป้ายที่โปรเจกต์วันเกิดเขาจะมาทำเห็นปะ เดี๋ยวเรามาถ่ายอีกรอบหนึ่งกัน ตอนนี้นะคะเราอยู่กันในห้างสยามแล้วกำลังรอป้ายคุณซอนโฮอยู่ค่ะ นี่นะคะป้ายข้างหลังเรา มาแล้วทุกคน ตอนนี้ทุกคนเรากำลังเดินตามหาตุกตุกกันนะคะ แล้วเราก็เจอแล้วทุกคน แต่ว่าตอนนี้คนเยอะมาก เราให้ดู เจอแล้วอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราเข้าไปขอพี่เขาถ่ายรูปกัน มาเร็ว ลุงคะ ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะขอบคุณค่ะ นี่ทุกคนคุณซอนโฮ โอเคทุกคนตอนนี้ mission complete ไปอีก หนึ่งนะคะตอนนี้เรากำลังจะเดินทางจาก สยามไปยัง สวนเฉลิมราชเพื่อไปดูกราฟฟิตี้ของบ้านวีอาซุมมานะคะ เมื่อกี้นี้ ตุกๆเป็นผลงานของบ้านมาคิมซอนโฮไทยแลนด์ค่ะผมตอนนี้กำลังเปิด donate โปรเจกต์ วันเกิดด้วยนะทุกคนสามารถไป donate กันได้ ไปเราไปสวนเฉลิมราชกันค่ะจ้า ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เราถึงกันแล้วนะคะที่สวนเฉลิมราชครับผม ตอนนี้ก็ค่อนข้างสงบ ร่มรื่นนะคะ ก็ นู่นเห็นใครไหมทุกคน นั่นคือคุณซอนโฮเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกับคุณซอนโฮกันค่ะไปเลยข้างหลังของเราก็คืออุยซาพยา เขียว อันนี้นะคะเป็นโปรเจกต์ของบ้านวีอาจุมาไทยแลนด์ซึ่งบ้านวีก็กำลังเปิด donate โปรเจกต์วันเกิดอยู่เหมือนกันก็ใครสนใจก็สามารถไป donate ได้นะคะ สุดยอดสุดยอดวีอาจุมาสุดยอดมาก ถ้าเผื่อทุกคนยังไม่รู้ตอนนี้เราใส่ชุด เสื้อรุ่นซันโนฮาด้ารุ่น2มานะคะข้างหลังเห็นไหม ข้างหลังไม่เห็นไม่เป็นไร โอเคเราไปถ่ายรูปกัน อันนี้เหลือแค่ครึ่งหนึ่งแล้วทุกคนมันโดนทับไปแล้ว ไม่เป็นไรยังเห็นหน้าอยู่ ตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังจะ เดินไปที่ MBK Center กันค่ะ เพื่อจะไปดูป้าย ของคุณซอนโฮนะคะ เป็น โปรเจกต์สุดท้ายแล้วที่เราจะไปดูเพราะว่าเราไปดูมาหมดแล้ว เย้ เสียงดังมากข้างล่างขออภัย นะคะ อันนี้เป็นโปรเจกต์ของทางบ้าน We Azuma Thailand เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปรอกันนะคะ ไปกันเลย เย้ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ได้ทำ mission ของเราสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเย้ ด้วยการมาด้วยกันทั้งหมด 5 ที่นะคะ ต้องขอขอบคุณ ทางบ้านต่างๆนะคะ ที่จัดโปรเจกต์ดีๆแบบนี้ให้เราได้มาตามกันเนาะก็ ขอให้คุณซอนโฮอยู่ในไทยแล้วก็แบบว่ามีความสุขแล้วก็กลับมาเที่ยวมาหากันบ่อยๆนะคะ ก็ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่องKanGaด้วยนะคะ ก็ครั้งหน้าจะทำเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย